ศีลห้ารู้จักไหม
อะไร
ศีลห้ารู้จักไหม ศีลข้อหนึ่งอะไร ศีลข้อหนึ่ง
ไม่เยอะ
<laughs> เออศีลข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์
ไม่ฆ่าสัตว์
ถ้ายุงกัดทำยังไง
ตบ
<laughs> ฮะเอออย่างนี้ก็ผิดศีลเนี่ยฮะ ผิดศีลนะ ถ้ายุงกัดเราไม่ตบนะ เออนะ เออศีลข้อสองไง ศีลข้อสองอะไร ศีลข้อสองไม่ลักขโมยนะ ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อสาม ศีลข้อสามอะไร ไม่ประพฤติผิดในกาม ศีลข้อสี่ ศีลข้อสี่ ไม่พูดโกหก นะไม่พูดโกหก ศีลข้อห้า ไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ ไม่กินเหล้า นะ ทำตามครูบาดิ บอกว่า ยกนิ้วดิ บอกเณรดี เณรดี
ดี ยินดี
นั้นยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
เณรเทียมเทียม
ยินเทียมเทียม
นั้นยอดแย่
กันเยอะแยะ
เหล่านี้
เรานี้
เป็นเณรดีแท้
เป็นเรียนดีแท้
ไม่ยอดแย่
ไม่เยอะแยะ
แต่ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
เออเณรยอดเยี่ยมนะเณรเก่ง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 